สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น เริ่มต้นช่วงเย็นกันที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานวันวิสาขบูชานานาชาติครั้งที่ 18 ภายใต้หัวข้อ พุทธปัญญากับการรับมือวิกฤตโลก
Violence, the adverse impacts of climate change and environmental
เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติ ครั้งที่ 18 เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ประจำปี 2566 ภายใต้หัวข้อ พุทธปัญญากับการรับมือวิกฤตโลก โดยมีพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคม
ฝ่าพระบาท
อุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลก
ที่ประชุมพร้อมกันใน
และประธานสมาคม
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ
มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติ
ราชวิทยาลัย
พระเถรานุเถระ
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ปลัดกระทรวงมหาดไทย
ให้สม
ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกเข้าร่วมพิธี
เกล้ากระหม่อมขอประทานพระอนุญาตกราบทูลถวายรายงานความเป็นมา 42ที่ประชุมสมัชชาสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก
โดยได้รับเกียรติจากนายดิเนช คุณวาระเดนะ นายกรัฐมนตรีศรีลังกาปาฐกถาพิเศษเรื่อง พุทธปัญญากับการรับมือวิกฤตโลกในครั้งนี้ด้วย
สมาคมได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
การนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
2566 มีปาฐกถาพิเศษท่านดิเนชคุณวัฒนะ นายกรัฐมนตรีของ
ประธานสัมโมทนียกถาเปิดงาน
ประจำปี
ความโดยสรุปว่า
พุทธศักราช 2506
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาอเทวนิยม มุ่งเน้นสั่งสอนว่าสิ่งทั้งหลายล้วนมีเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หาใช่เกิดจากการดลบันดาลของอำนาจลี้ลับเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด
เปิดงานเฉลิมฉลอง
เพราะฉะนั้นถ้าท่านพิจารณาถึงอริยสัจสี่ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้
วันสำคัญสากลของโลก
และทรงพระมหากรุณาประทานให้แก่เราทั้งหลาย
และได้จัดกิจกรรมนานาชาติ
ผู้เป็นพุทธบริษัทได้ศึกษาใคร่ครวญและน้อมนำไปเป็นวิถีทางแห่งการรับมือกับวิกฤตต่างๆนั้น
และชาวพุทธจากนานาประเทศมาร่วมประชุม
ย่อมเห็นประจักษ์ได้ว่าถ้าต้องการไม่ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสรรพสัตว์ทั้งหลายคงมีทางเลือกสองทาง กล่าวคือกำจัดเหตุและกำจัดเงื่อนไข เมื่อทำได้ดังว่าแล้วทั้งสองประการ ผลที่ไม่พึงปรารถนาก็จะไม่บังเกิดอย่างแน่แท้ อันความตระหนักรู้แจ้งในหลักการเหล่านี้ ย่อมทำให้ไวยเนยสัตว์ตื่นรู้ พร้อมความระมัดระวังโดยรอบคอบมากยิ่งขึ้น มีนัยยะประมวลสรุปรวมหมายถึงความไม่ประมาท
ดีเป็นอย่างยิ่งที่ฝ่าพระบาทเสด็จมาเป็นประธาน
ซึ่งเป็นที่สุดแห่งพระบรมพุทโธวาททั้งปวงนั่นเอง โดยการที่ท่านทั้งหลายมาประชุมกันเพื่อร่วมขบคิดใคร่ครวญในหัวข้อพุทธปัญญากับการรับมือวิกฤตโลกนับเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาเพราะเสมอด้วยการทำให้พระพุทธศาสนาปลูกฝังอย่างรากลงีลึกสู่จิตใจของมวลมนุษยชาติในฐานะศาสนาแห่งเหตุและผลที่สมบูรณ์พร้อมทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติเป็นยอดศาสนาที่ช่วยเกื้อกูลให้โลกนี้สามารถก้าวข้ามพ้นวิกฤตการณ์ไปสู่ภาวะแห่งสันติสุขได้อย่างแท้จริง
ประจำป พุทธศักราช 2566 ในวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลก
ด้านท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตกล่าวถวายรายงานความโดยสังเขปว่า
ปีนี้นับเป็น ส่วนใหญ่จัดขึ้นที่
เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติได้ประกาศรับรองให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก
ขอประทานพระอนุญาตกราบทูลถวายรายงานความเป็นมาของงานนี้
ต่อมาได้มีการจัดงานฉลองวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกเมื่อพุทธศักราช 2547 นับเป็นจุดเริ่มต้นที่มีการจัดกิจกรรมนานาชาติเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกและได้จัดกิจกรรมนานาชาติต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งรัฐบาลและมหาเถรสมาคมได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นหน่วยงานหลักร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงวัฒนธรรมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในการจัดงาน โดยได้อาราธนาเชิญสมเด็จพระสังฆราชประมุขสงฆ์ผู้นำชาวพุทธนักปราชญ์ด้านพระพุทธศาสนาและชาวพุทธจากนานาประเทศมาร่วมประชุมพร้อมกัน ซึ่งการจัดประชุมชาวพุทธนานาชาติเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกปีนี้เป็นครั้งที่ 18 คณะกรรมการบริหารของสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกมีผู้นำชาวพุทธและนักปราชญ์ด้านพระพุทธศาสนาทั้งฝ่ายเถรวาทและมหายานจาก 55 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมการประชุม
ดูแล